มันเป็นความรักระดับโลกนะคะ มันทำให้เรารู้จักรักตัวเองนะคะรักร่างกายตัวเองทั้งภายนอกแล้วก็โครงสร้างภายในเราจะไม่ทำร้ายเขานะคะในขณะเดียวกันก็ จิตเราเนี่ยก็จะแบ่งปันความรักให้กับสิ่งแวดล้อมให้แก่ผู้คน ใกล้ๆตัวเราด้วยนะคะก็ เนี่ยค่ะมันเป็นการแบ่งปันความรักที่เราได้รับมรดกความรักมาจากท่านอีกทีหนึ่งนะคะทำให้เรามีการสำรวมการพูดการคิดการลงมือกระทำแล้วก็ จากพื้นฐานของการสำรวมแล้วก็พื้นฐานการมีศีลที่ท่านสื่อความรักสอนนะสอนเรามาด้วยความรักเงี้ยแล้วเรานำมาปฏิบัติแล้วเราก็แผ่ออกไปนะคะทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งคนรอบข้าง นะคะแล้วมันก็เป็นความรักที่ต่อต่อต่อกันไปนะคะพอเราแข็งแรงรักตัวเองเริ่มต้นอย่างที่บอกเมื่อครู่ค่ะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็สิ่งรอบข้างพอเราแบ่งปันความรักความแข็งแรงของเราก็แบ่งปันความรักต่อๆไปให้การช่วยเหลือแบบไม่ต้องลังเลสงสัยมันทำให้โลกงดงามได้ในที่สุดค่ะ